สวัสดีครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปส่งที่นครสวรรค์นะฮะ นี่ปากน้ำโพนะครับ สั่งเครื่อง เอ่อ เครื่อง เครื่องแฟลชศูนย์ศูนย์แปดนะครับ หนึ่งเครื่องนะฮะ ตัวเล็กๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ของ อันนี้ดูโอพลัสนะครับ อันนี้ส่งให้ที่ชลบุรีนะครับ อันนี้สั่งชุดใหญ่เลยนะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ เขาจะได้อันนี้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้อีกหนึ่งเครื่องนะฮะ ซึ่งเรากำลังจะจัดอยู่นะ นี่ไง นี่ อันนี้ก็คือ เอ่อ สวิตช์พลัสนะฮะ สองอันนี้คู่กันนะครับ ของชลบุรีนะฮะ ส่วนอันนี้ อันนี้ของอำนาจเจริญนะครับ อำนาจเจริญก็คือเครื่องตัวนี้ครับ ตัวนี้ นี่นะฮะ อำนาจเจริญเจ็ดหมื่นเก้า อันนี้แสนห้าเก้านะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ สามหมื่นเก้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอนะครับ ไปรอบนี้ไปนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ลำปูน ลำปาง แต่ยังจัดไม่เสร็จนะ อ๋อ ถ้าใครสนใจเครื่องนี้นะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ ราคาพิเศษนะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ แต่เป็นของจีนนะครับ ไม่ใช่ของอิตาลีนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวจะต้องจัดต่ออีก เอ่อ อีกสามชุดนะครับ ยังไม่เสร็จนะ อันนี้เอามาแค่ลงนี้ก่อนเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้แกะกล่อง เพราะเราแกะกล่องแล้วเรามีการแกะกล่องเช็คนะครับ ถ้าเราเช็คแล้วเนี่ยเราจะเขียนอย่างนี้ครับ อย่างนี้นี่ เขียนไว้เช็คแล้วนะฮะ เห็นไหม อันนี้เช็คยัง อันนี้เขียนไหม อันนี้ไม่ได้เขียนนี่หว่า ถ้าเราเช็คแล้วก็จะเขียนอันนี้ อันนี้ อันนี้เขียนไว้เช็คแล้วนะครับ โอเค สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ของซิลก้า รับประกันสิบปีนะครับ ทุกเครื่องนะครับ ของซิลก้านะฮะ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ